Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ 11 กับผม เพิร์ท พงษ์ปิติ ผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็จะต่อเนื่องจาก episode ที่ผ่านมานะครับโดยที่เราจะยังอยู่นะครับกับเรื่องของ 9 เมกะเทรนด์ทั่วโลกที่นักการตลาดจำเป็นต้องรู้ประจำปี 2019 นี้นั่นเองนะครับโดยครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเล่าเทรนด์ต่างๆนะครับพร้อมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับไปทั้งหมด 4 เทรนด์แล้วนะฮะเดี๋ยวทวนกันสั้นๆนะครับเทรนด์แรกเนี่ยคือการที่แบรนด์แล้วก็สื่อนะครับจะต้องเริ่มแสดงอุดมการณ์ให้ชัดเจนนะฮะว่าตนเองเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนนะครับส่วนอย่างที่2นะครับก็คือการที่ปัจจุบันนี้แบรนด์นะครับก็ต้องมีการผลิต service อะไรต่างๆนะครับที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการรักโลกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เป็นเทรนด์ที่สำคัญเหมือนกันนะครับส่วนเทรนด์ที่3นะครับคือการที่ตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้ Data อย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งที่ตอบโจทย์เขาแบบโอ้โหรู้ลึกรู้จริงเสมอไปแต่ว่าคนที่ทำหน้าที่เอา Data เข้าไปนะครับจะต้อง declare ให้ชัดเจนว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรบ้างแล้วเราจะเอาไปทำอะไรบ้างนะครับเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมากขึ้นนะครับและอย่างที่4นะครับก็คือเทรนด์ของ minimalism นะฮะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเรื่องความง่ายความไม่ต้องมีอะไรมากเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้เนี่ยคนนิยมมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆในการผลิตสินค้าและบริการหรือว่าแม้แต่การปรับโลโก้ปรับ branding ให้แบรนด์เนี่ยเรียบง่ายมากขึ้นก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับว่า 5 เทรนด์ที่เหลือในวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างครับ สำหรับเทรนด์แรกของเราในวันนี้นะครับคือการที่ปัจจุบันนี้ผู้บริโภคนะครับเขามีความคิดว่าถ้าหากว่าเขาจะมีความสุขจริงๆในชีวิตเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากความสุขในจิตใจของเขาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการที่ปัจจุบันเนี่ยคนหันมาทำสมาธินะครับหรือว่าเรียกกันว่า meditation เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะฮะฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือแบบศาสนาพุทธอะไรต่างๆหรือเปล่าการนั่งสมาธิการเดินจงกรมอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากิจกรรมเหล่านี้นี่แหละมันคือสิ่งที่คนนิยมทำมากขึ้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ยเทรนด์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับสั้นๆก็คือเราจะเห็นเลยครับว่าปัจจุบันเนี่ยพอมันมีโซเชียลมีเดียมันมีอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้ชีวิตของคนเรานะครับค่อนข้างวุ่นวายนะครับยึดติดกับสิ่งของต่างๆต้องพยายามทำให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดูดีโดดเด่นนะฮะจนทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ถ้ามีความสุขกับไอ้พวกของอะไรพวกนี้อะไรต่างๆกับภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูเป็นความสุขที่แบบว่าแป๊บเดียวก็หายไปนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าฉันจะมีความสุขจริงๆเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากจิตใจฉันนะเขาก็เลยอยากจะทำสมาธินะครับทำให้สมองตัวเองเนี่ย ปลอดโปร่งนะฮะสามารถคิดในสิ่งต่างๆนะครับใจเย็นลงในต่างๆนั่นเองนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากเทรนด์นี้เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่า มีหลากหลายธุรกิจเหมือนกันนะครับที่ผลิตสินค้าและบริการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อมาตอบโจทย์เทรนด์นี้ในการทำสมาธิโดยเฉพาะด้วยนะครับตัวอย่างเช่นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับชื่อว่า Calm นะครับแอปนี้จริงๆก็คือแอปในการที่จะช่วยให้เราสามารถนั่งสมาธิได้นะครับหรือว่ามันมี gadget อันนึงออกมาเหมือนกันนะครับเป็น gadget ที่ชื่อว่า Muse Headband นะครับซึ่งถ้าใครใส่เนี่ยก็จะทำให้สมองของเขาเนี่ยโอ้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็สงบมากขึ้นด้วยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้เนี่ยก็มีบริการนะครับทำเป็นสตูดิโอเลยนะครับแต่ก่อนเราอาจจะคุ้นเคยกับโยคะอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีทำเป็นสตูดิโอในการนั่งสมาธิเลยนะครับรวมถึงแม้แต่ service ของโรงแรมหลายๆที่ตอนนี้ก็มีการจัดบริการการจัดนั่งสมาธิอะไรต่างๆเพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับดังนั้นเทรนด์แรกที่น่าสนใจในวันนี้นะครับคือการที่ปัจจุบันเนี่ยคนหันมาทำสมาธิกันมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเทรนด์ที่2ในวันนี้นะครับคือการที่ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคนะครับเขาจะเริ่มซื้อของน้อยลงนะครับแล้วก็จะหันมานิยมในการเช่าสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอะไรๆก็สามารถเช่าได้นะครับโดยเหตุผลที่ทำไมอยู่ดีๆคนเขาหันมานิยมเช่ามากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าคนเรานะครับจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเขาก็เริ่มไม่อยากจะต้องการเป็นเจ้าของบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะเขารู้สึกว่าการมีพวกสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาระให้กับชีวิตตนเองนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองนะฮะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมี service มันมีอะไรบ้างไหมที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตเขามากขึ้นนะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันก็มีบริการเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับในการที่ให้คนเนี่ยสามารถเช่าในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะอย่างหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยใช้บริการแล้วแหละนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือบริการรถนะฮะในการเดินทางไปที่ต่างๆแต่ก่อนเราอาจจะต้องซื้อรถเป็นของตัวเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถนั่ง Uber นั่ง Grab ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้เนี่ยมันก็มีการให้เช่าอะไรที่มันแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะฮะตัวอย่างเช่นการเช่าครัวนะฮะเราไม่จำเป็นต้องมีครัวของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องทำอาหารเป็นก็ได้นะครับเราสามารถไปเช่าครัวคนอื่นนะฮะให้คนอื่นทำอาหารเราให้เราทานก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นที่นิยมนะครับในหมู่คนต่างชาตินะครับหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้นะฮะก็มีบริการเช่าสัตว์เลี้ยงแล้วด้วยนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยถ้าอยากแบบเล่นกับน้องหมาน้องแมวนะฮะแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีเวลาดูแลตลอดชีวิตของเขานะครับก็สามารถไปเช่าได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างบันเทิงมากเลยก็คือการที่แบบว่าตอนนี้ถ้าเราจะเห็นเลยฮะจะมีข่าวชอบมีข่าวแปลกๆจากทางญี่ปุ่นนะฮะว่ามีการเช่าแฟนก็มีนะฮะหรือว่าเช่าครอบครัวก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นนี่เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยโลกของการที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้วมีบริการเช่ามาให้คุณใช้เนี่ยมันเริ่มไปไกลจริงๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเทรนด์ที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับเทรนด์ที่2ในวันนี้นะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถเช่าได้นะครับแล้วก็คนเราเนี่ยเริ่มอยากเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆน้อยลงนั่นเองครับ สำหรับเทรนด์ที่ 3 ในวันนี้นะครับก็คือการที่ปัจจุบันนี้เนี่ยในการทำความเข้าใจผู้บริโภคนะครับการทำความเข้าใจแบบผิวเผินหรือว่าการสัมภาษณ์เนี่ยไม่พอแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีคำคำหนึ่งนะฮะชื่อว่า deep knowledge นะครับหรือว่า deep learning เนี่ยเป็นสิ่งที่นิยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึง deep knowledge หรือ deep learning เนี่ยคืออะไรนะฮะถ้าแปลความหมายเข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือความรู้เชิงลึกนะครับหรือว่าการทำความเข้าใจการเรียนรู้เชิงลึกนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะทำความเข้าใจผู้บริโภคนะฮะจากแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีการสัมภาษณ์ทำ interview ทำ focus group นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอมันมีเทคโนโลยีมันมีข้อมูลมันมีอะไรต่างๆมากขึ้นเนี่ยการที่เราทำความเข้าใจโดยแบบข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับแต่ว่าต้องพึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้มามากขึ้นนะฮะตัวอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยเขานิยมใช้มากขึ้นแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างเติบโตอย่างชัดเจนนะครับก็คือ neuro marketing นะครับหรือว่าการที่เขาทำความเข้าใจมนุษย์เนี่ยด้วยการใช้ในแง่ของดูไปที่สมองเลยนะฮะว่าเส้นประสาทของเขาเนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างนะฮะมีผลตอบรับมันมีการเคลื่อนไหวมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อดูว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยมันเป็นยังไงความคิดของคนนะฮะเป็นยังไงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะฮะว่าคนที่เขาเป็น expertise เนี่ยเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญในเรื่องของสิ่งต่างๆพวกนี้เนี่ยยังค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในไทยเลยนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงเครื่องมือนะฮะที่สามารถมาเนี่ยมาดู deep knowledge อะไรต่างๆนี้แล้วก็น่าจะเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ถ้าพูดถึงตัวอย่างเนี่ยน่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับก็คือเทคโนโลยี heat map นะครับตัวอย่างเช่นเราสามารถดูได้นะฮะว่าการที่เราจะดีไซน์เว็บไซต์นะครับดีไซน์อะไรต่างๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แทนที่เราจะสอบถามเขานะฮะเราก็ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยลองจับไปที่ตาเขาได้เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยสมมติเปิดหน้าเว็บขึ้นมาแล้วเนี่ยคนเขาจะมองไปที่ไหนเป็นจุดแรกนะฮะคนเขาจะมองยังไงต่อเขาใช้เวลาในการ spend time ด้วยดูรูปหรือว่าปุ่มไหนนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยในการพัฒนาดีไซน์ต่างๆให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือเขาเนี่ย ไม่ได้วัดได้แค่สมองหรือว่าอะไรต่างๆแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถฟังเสียงได้ด้วยนะฮะวันนั้นเนี่ยในวันที่มีงาน Trend Talk นะครับพี่โมเล็กเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวอย่างอันนึงนะฮะซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเสียงพูดของคนคนหนึ่งนะครับแล้วเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถจับวัดได้เลยนะฮะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาพูดด้วยอารมณ์แบบไหนนะฮะกำลังโมโหอยู่หรือเปล่ากำลังแบบเศร้าอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ากำลังมีความสุขอยู่นะครับนั่นเราจะเห็นเลยว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ deep knowledge เหล่านี้เนี่ยมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเทรนด์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่นักการตลาดควรให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับสมมุติว่าแบรนด์เรานะฮะหรือว่านักโฆษณาหลายคนเนี่ยตอนนี้เราอาจจะมีการไปหาข้อมูลนะครับความเข้าใจผู้บริโภคหา insight ด้วยการทำ interview ดูข้อมูล Data ต่างๆแล้วนะฮะแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราจะต้องหยิบจับพวกเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเหลือเรามากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการศึกษาสมองนะฮะศึกษาเสียงศึกษาอะไรต่างๆนะฮะทั้งหมดนี้เป็นเทรนด์ที่สำคัญเหมือนกันครับ ส่วนเทรนด์ที่ 4 ในวันนี้นะครับก็คือการที่ปัจจุบันนี้นะครับคนเราเนี่ยจะเริ่มขวนขวายนะครับในการกลับมามีประสบการณ์ร่วมกับมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่า human interaction นั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะทำไมมันถึงมีเทรนด์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันนะฮะพอทุกอย่างมันเริ่มเป็นเทคโนโลยีนะครับทุกคนเราเนี่ยก็เริ่มห่างเหินกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างใกล้ตัวเราเลยนะฮะพอมี Facebook มีอะไรต่างๆแล้วนะฮะบางทีเราก็ขี้เกียจนัดเพื่อนนะฮะคุยกันในนั้นก็ได้คุยกันใน LINE ก็ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้เนี่ยมันก็ลามไปยังธุรกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมนะครับอาจจะเห็นกันว่ามีตัวอย่างหนึ่งนะฮะของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีพนักงานที่โรงแรมเลยนะครับแต่ว่าใช้เป็นหุ่นยนต์ในการบริการนะครับจนตอนหลังนี้เนี่ยก็เจ๊งเหมือนกันนะฮะไม่ค่อย work เหมือนกันคือตอนแรกเนี่ยคนก็ว้าวตื่นเต้นแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่สามารถตอบความต้องการของคนเราได้จริงๆนะฮะบางทีเนี่ยเราก็อยากคุยกับคนนะเนาะเราก็อยากจะเม้าท์มอยอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าถ้าคุยกับหุ่นยนต์ไปก็หลายหุ่นยนต์ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดสิ่งนี้แล้วนะฮะมันมีงานวิจัยอันนึงเหมือนกันนะครับที่เขาระบุว่าพอคนเราเนี่ยอยู่กับเทคโนโลยีอยู่กับอะไรที่มันเป็นอัจฉริยะมากขึ้นเป็นหุ่นยนต์มากขึ้นเนี่ย มันทำให้คนเรานะฮะจะปฏิบัติต่ออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเลวร้ายมากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่สนใจฮะว่ามันเนี่ย มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือหุ่นยนต์มันไม่มีชีวิตแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะพูดจาไม่ดีกับมันนะฮะ treat มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่งานวิจัยเขาเจอเลยนะครับเพราะว่าเขามีการทดสอบฮะว่าลองทำเป็นบอทนะครับพูดคุยตอบโต้นะครับกับคนนะฮะโดยที่อันนึงเนี่ยเป็นรูปหน้าหุ่นยนต์อีกอันนึงเนี่ยเป็นรูปหน้าคนนะฮะ คนเราเนี่ยจะพูดจาดีกับอันที่เป็นรูปหน้าคนมากกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ากลับมาดูตัวอย่างใกล้ๆตัวเรานะฮะอย่างในเมืองไทยนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าเกือบทุกธนาคารนะครับตอนนี้เนี่ยก็พยายามนะครับผลิตแอปพลิเคชันของตัวเองแล้วก็เริ่มลดสาขานะครับซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลากหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างมี negative feedback สำหรับสิ่งนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในการฝากเงินเนี่ยเขาก็ยังอยากจะพูดคุยกับคนอยู่เหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเขารู้จักกับพนักงานที่ธนาคารเนี่ยเหมือนเป็นพี่เป็นน้องของตัวเองด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยนะครับดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดเทรนด์นี้ขึ้นมานะครับสิ่งที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เริ่มน่าสนใจคือตอนนี้นะครับเมืองนอกเนี่ยเขาเริ่มส่งเด็กๆนะฮะเริ่มไปเรียนในสิ่งต่างๆที่มันต้องเป็นการลงมือทำมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างเลยฮะคือการซักผ้านะครับเย็บผ้านะครับเรื่อง social skill ในการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับการปลูกต้นไม้ห่อของขวัญนะฮะตอกตะปูนะฮะบอกทางล้างห้องน้ำอะไรเหล่านี้นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตอนนี้ลูกของเขาทำสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นเนี่ยมันจะเริ่มอันตรายต่ออนาคตแล้วนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นเทรนด์นึงที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ในไทยเนี่ยจริงๆอาจจะยังไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้กันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์หนึ่งที่สำคัญแล้วก็ควรทำความเข้าใจกันดูครับ และเทรนด์ที่5นะครับเทรนด์สุดท้ายในวันนี้เนี่ยก็คือการที่ปัจจุบันนะครับในการนำเสนอสินค้าและบริการอะไรต่างๆเนี่ยโลกของการเชื่อมต่อดิจิทัลแล้วก็ physical เนี่ยมันเริ่มเป็นมาตรฐานปกติแล้วนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มเห็นนะฮะจากหลายๆเคสนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีการทำธุรกิจในโลกออนไลน์นะครับตัวอย่างเช่น Amazon เนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดช่องทางในการซื้อของของเขาผ่านทางโลกจริงๆเหมือนกันนะครับชื่อว่า Amazon Go นะฮะก็จะเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นอะไรต่างๆเลยนะครับที่ให้คนเนี่ยเข้าไปเหมือนไปเดินห้างนะครับจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าของในนั้นเนี่ยก็เป็นของที่อยู่ในเว็บของ Amazon นั่นเองนะครับโดยที่เวลาคนไปเดินเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยว่าเฮ้ยสมมุติว่ามีคนรีวิวของอันไหนดีนะฮะเขาก็จะมีจัดเป็น shelf เลยนะครับก็จะรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเขาชอบอันไหนกันแต่ว่าข้อดีของมันก็คือคนเนี่ยเขาสามารถไปจับของจริงแล้วก็มีประสบการณ์จริงได้ด้วยก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อนะฮะซึ่งบางคนส่วนใหญ่เดินที่ Amazon Go แต่ว่าก็กลับไปสั่งใน Amazon อยู่ดีนะครับอันนี้เนี่ยมันก็คือการเชื่อมต่อประสบการณ์นะครับในโลกของดิจิทัลแล้วก็ physical นะครับเมื่อตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราก็คงเห็นนะครับว่าโอเคมันช่วยในเรื่องของการขายได้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าในมุมของความบันเทิงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็นิยมมากขึ้นเหมือนกันนะครับมีอันนึงฮะถ้าใครเป็นแฟนเกมนะครับคงจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงปีที่แล้วตอนที่เขาเปิดตัวอันนี้มาก็ค่อนข้างแบบฮือฮาเหมือนกันนะครับก็คือ Nintendo Switch นะครับเขาได้มีการเปิดตัวเป็นเหมือนแบบ กล่องกระดาษนะฮะแต่ว่ากล่องกระดาษนั้นเนี่ยมันคืออุปกรณ์ในการที่ให้สามารถเล่นเกมได้อย่างมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับชื่อว่า Nintendo Labo นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมในการตกปลานะครับในการขับรถอะไรต่างๆนะครับเพียงแค่เอากล่องพวกนี้เนี่ยมาต่อแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับเกมนะฮะด้วยเนี่ยโลกดิจิตอลเชื่อมกับ physical เนี่ยครับก็จะสามารถเพิ่มความบันเทิงได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสำหรับนักการตลาดหรือว่านักโฆษณาคนไหนเนี่ยเขายังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเขาจะทำออฟไลน์ก็ต้องออฟไลน์นะฮะจะทำออนไลน์ก็ต้องเป็นออนไลน์เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันถึงยุคที่ไม่ใช่โลกแบบนั้นแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่การสื่อสารด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยเราควรต้องสร้างประสบการณ์ร่วมทั้งดิจิตอลและ physical ให้ได้ด้วยนะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปมันก็สามารถช่วยในแง่ของการส่งเสริมการเรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเด็กๆเนี่ยสมมติแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะเล่นเกมนะครับเล่น Angry Bird นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่สามารถทำให้เด็กเขาเล่น Angry Bird แบบเหมือนจับต้องได้เหมือนเล่นของเล่นจริงๆได้ด้วยนะฮะซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถคำนวณได้นะฮะว่าถ้าฉันจะยิงไปเนี่ยฉันต้องแบบเฮ้ยใช้แรงเท่าไหร่องศาอะไรเท่าไหร่นะฮะทั้งหมดนี้นะครับมันก็คือโลกของโลกใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยภาพที่เราเคยแยกกันผมย้ำอีกทีว่าให้ลืมมันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกๆอย่างเราต้องสร้างประสบการณ์ร่วมให้ได้นะครับระหว่างดิจิทัลและ physical นั่นเองครับ และนี่คือ 5 เทรนด์ที่เหลือนะครับจากทั้งหมด 9 เมกะเทรนด์ทั่วโลกที่นักการตลาดจำเป็นต้องรู้ประจำปี 2019 นี้นั่นเองครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับขอทวนสั้นๆนะครับส่งท้ายเลยนะฮะว่า 5 เทรนด์ที่เราพูดในวันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เทรนด์แรกนะครับคือการที่ตอนนี้เนี่ยคนเขาหันไปทำสมาธิกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือความสุขทางใจของเขานั่นเองนะครับ ส่วนเทรนด์ที่2นะครับคือตอนนี้เนี่ยคนจะเริ่มเป็นเจ้าของในสิ่งต่างๆเนี่ยน้อยลงนะฮะแล้วก็นิยมหันมาเช่ามากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็มี service ในการให้บริการเรื่องการเช่าเนี่ยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และเทรนด์ที่3นะครับคือการที่ปัจจุบันในการศึกษาสิ่งต่างๆนะฮะเราต้องเริ่มต้นนะฮะในการหยิบจับเทคโนโลยีมาช่วยในการศึกษาเพื่อให้สามารถศึกษาเชิงลึกได้แล้วนะฮะในการศึกษาสมองศึกษาเสียงศึกษาพฤติกรรมศึกษาอารมณ์ต่างๆนั่นเองครับ และเทรนด์ที่4นะครับคือตอนนี้เนี่ยคนเรานะครับจะเริ่มกลับมาขวนขวายนะครับกับประสบการณ์ที่เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแทนที่จะอยู่กับเทคโนโลยีนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับคือการที่โลกของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารหรือว่าสินค้าและบริการต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยโลกดิจิทัลและ physical เนี่ยมันถูกเชื่อมต่อกันเป็นมาตรฐานแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยน mindset ให้ชัดเจนเลยว่ามันไม่มีโลกที่แยกอีกต่อไปแล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ 11 ในวันนี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกเช่นเคยนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า Subscribe ในช่องทางที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ในตอนนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรที่อยากให้ Ad Addict Podcast เนี่ยมาแชร์กันนะครับ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
Welcome to Ad Addict Podcast.